สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านทางอากาศ สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ พุ่งทะยานราว แปดเปอร์เซ็นต์ ยิวพันธบัตรและดัชนีหุ้นรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงต่างพากันร่วงลงแทบทั้งโลก สวนทางกับสินทรัพย์ปลอดภัยที่ปรับตัวขึ้น นำโดยทองคำซึ่งพุ่งทะยานผ่าน สามพันสี่ร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ เราเฝ้ารอจังหวะ false break คือการที่ราคาทองขึ้นหลอกก่อนเข้าสู่ขาลงรอบใหญ่ตามมุมมองส่วนตัวซึ่งย้ำมาหลายเดือน แล้ววันนี้โอกาสขายทองที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของวัฏจักรอาจมาถึงแล้วค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหกสอง จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดภูมิภาค หลังสรุปผลเจรจาการค้าจีนและสหรัฐในเบื้องต้น ขณะที่การเมืองในประเทศยังไม่ชัดเจนเป็นปัจจัยกดดัน และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคพฤษภาคมยังปรับลดลงต่อเนื่อง ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวแข็งค่าตามทิศทางของสกุลเงินในภูมิภาค รับตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบหลังบวกติดต่อกัน สี่ วัน โดยหุ้นในกลุ่มส่งออกได้รับผลกระทบจากเงินเยนที่แข็งค่าขึ้น และจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองเรื่องภาษีการค้า นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์เก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเพียงเล็กน้อย ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับข้อตกลงการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยสองจุดหกหก จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสหลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ และมีความหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนบวกขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัท Oracle ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกสอง จุด บวก ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันสี่สิบห้าจุดสองหก จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสองจุดสี่แปด จุด บวก ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัสต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ เนื่องจากความหวังด้านการค้าโลกลดลง ขณะที่ความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นทำให้นักลงทุนหลีกเลี่ยงสินทรัพย์เสี่ยง ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผย พี พี ไอ ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งบ่งชี้ว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อลดน้อยลง และทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสลงไป ศูนย์ จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบแปดดอลลาร์สี่เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากราคาน้ำมันพุ่งขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันพุธ อันเนื่องมาจากความกังวลว่าสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางจะส่งผลให้เกิดภาวะชะงักงานด้านอุปทาน ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้าดอลลาร์สามสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพฤหัส เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางเป็นแรงผลักดันให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะ พี พี ไอ ของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ยังทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันสี่ร้อยสองดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และปัจจัยที่ต้องติดตาม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคขั้นต้นเดือนมิถุนายนจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ